สัญญาณแปร่งแปลกกับโหมดความมั่นคงในหลายแนวรบประเทศไทยจากหลายสถานการณ์ห้วงนี้ไม่ว่าจะเป็นแนวรบด้านชายแดนไทยเขมรที่จู่ๆฮุนเซนโดดลงมาเล่นนำกองทัพด้วยการปลดผบ.ทหารสูงสุดและยึดตำแหน่งมาเป็นเสียเองหลังจากที่ก่อนหน้านี้เขาเพิ่งโพสต์ทำนายว่าประเทศไทยจะมีการเปลี่ยนตัวนายกคนใหม่ในสามเดือนโดยในวันนี้ยังโพสต์คลิปโชว์ผ่าน Facebook อย่างที่ไพศาลพืชมงคลอดีตกุนซือรองนายกลุงป้อมก็โพสต์ Facebook ให้จับตาว่ามีการปลดผู้บัญชาการทหารสูงสุดกัมพูชายึดตำแหน่งมาเป็นเสียเองเพื่อเตรียมทำศึกใหญ่กับไทยและมีการระดมกำลังเข้ามาประชิดชายแดนไทยเป็นจำนวนมากสถานการณ์แบบนี้ส่อว่าจะเกิดการปะทะครั้งใหญ่ในสัปดาห์หน้ากองทัพไทยจะต้องเตรียมระมัดระวังตัวให้จงดีอย่าให้เสียทีแก่ข้าศึกพี่น้องผองไทยในแนวหลังจงตั้งใจช่วยสนับสนุนกองทัพในการรับมือกับอริราชศัตรูอย่างพร้อมเพรียงกันโดยฮุนเซนในวันนี้ยังคงเล่นใหญ่มีการออกตรวจแนวรบของทหารเขมรใกล้พื้นที่อีกฝั่งของไทยจังหวัดสระแก้ววันนี้นายกอิงแพทองธารชินวัตรกำลังลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมทหารพรานชายแดนไทยเขมรเช่นเดียวกันกับนายกฮุนมาเน็ตที่โพสต์ Facebook ปั่นทำนองรัฐบาลพลเรือนไทยคุมทหารไทยไม่อยู่แล้วเลยแก้ปัญหาชายแดนไม่ได้เสียทีและอยากคุยกับผู้มีอำนาจตัวจริงของไทยโดยบอกว่าความไม่แน่นอนและการกลับลำทางการเมืองของรัฐบาลไทยอย่างกระทันหันซึ่งคลาดเคลื่อนจากหลักการประกอบกับความไม่สอดคล้องกันระหว่างหลักการที่ผู้นำทางการเมืองของไทยได้วางไว้กับการนำไปปฏิบัติจริงโดยกองทัพไทยได้สร้างอุปสรรคในการค้นหาทางออกที่แท้จริงตนหวังว่าจะได้เห็นผู้มีอำนาจที่แท้จริงและมีจุดยืนที่ชัดเจนในประเทศไทยที่สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างง่ายดายด้วยความมั่นใจเพื่อค้นหาทางออกร่วมกันอันเป็นประโยชน์ต่อทั้งประเทศและประชาชนในขณะเดียวกันหลายฝ่ายก็จับตาที่จู่ๆแนวรบสามจังหวัดชายแดนใต้ก็เกิดเหตุป่วนวางระเบิดทั้งที่จังหวัดปัตตานีทำเหมือนจะลามมายังใต้ตอนบนในพื้นที่สัญลักษณ์อย่างสนามบินจังหวัดท่องเที่ยวภูเก็ตกระบี่ที่มีการวางระเบิด ยี่สิบหก มิถุนายนที่แม้บิ๊กอ้วนภูมิธรรมเวชยชัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจะขอให้อย่าเชื่อมโยงว่าเป็นสถานการณ์ก่อความไม่สงบของขบวนการสามจังหวัดชายแดนภาคใต้แต่สองสถานการณ์หมดความมั่นคงอันเกี่ยวข้องกับรัฐบาลและกองทัพนี้ก็ยังถูกมองการเกิดขึ้นในจังหวะระหว่างความเพียงพล้ำทางการเมืองของรัฐบาลอิงที่อยู่ในช่วงปรับขบวนปรับครม.อิงสองหลังได้ตั๋วไปต่อจากผู้กุมดิวเพื่อรับมือกับมรสุมทางการเมืองหลังการดิวพรรคภูมิใจไทยของสองนอเนวินหนูอนุทินออกไปเป็นมรสุมทางการเมืองที่เกิดจากผู้คนกลุ่มคนหลายฝ่ายที่เป็นโจทย์กับทักษิณที่เพลานี้นอกจากโดนคดีคนชั้นสิบสี่และคดีหนึ่งหนึ่ หนึ่งสอง จ่อจะนำกลับมาเข้าเรือนจำยังถูกตั้งคำถามว่าหายตัวไปไหนปล่อยให้ลูกสาวโดนรุมที่รบกันมาหลายปีกำลังผสมผสานเข้าด้วยกันกับแนวร่วมศัตรูของศัตรูคือมิตรผ่านประเด็นความผิดพลาดของนายกอิ๊งจากเหตุการณ์คลิปเสียงฮุนเซนอิงที่ถูกตีความการหมดความชอบธรรมการเป็นผู้นำประเทศที่ไม่ได้รับความไว้วางใจเพราะเหตุก่อปัญหาประเด็นอธิปไตยชาติที่ทำให้ทุกฝ่ายสามารถเข้าร่วมไล่ผู้นำไม่ว่าจะเป็นม็อบกลุ่มรวมพลังแผ่นดินที่ทรานส์ฟอร์เมอร์ระหว่างพันธมิตรกปปสที่เคยไล่นายกตระกูลชินและนปชเสื้อแดงของตู่จตุพรพร้อมแนวร่วมกลุ่มชนชั้นนำทางสังคมและอดีตข้าราชการบิ๊กทหารคณาจารย์ในมหาวิทยาลัยหมอและอีกหลากหลายวงการศิลปินดาราที่เริ่ม warm up ก่อนการชุมนุมใหญ่วันเสาร์ ยี่สิบแปด มิถุนายนไม่นับรวมการนำปมคลิปเสียงอิงไปสู่การฟ้องร้องผ่านองค์กรอิสระปปชศาลรัฐธรรมนูญที่จ่อจะทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงทั้งหมดถูกมองถึงบทจบของรัฐบาลอิงแบบแม้ปรับครม.อุ้มอิงก็ไม่อาจช่วยได้หากแต่ในจังหวะศึกสงครามนอกประเทศทั้งชายแดนและสงครามโลกรวมถึงสงครามเศรษฐกิจที่รุมล้อมก็ถูกมองเป็นเงื่อนไขที่หลายฝ่ายระวังกับปัญหาทางการเมืองในประเทศทั้งหมดบังเอิญมาประจบเหมาะทั้งศึกใกล้ศึกไกลแม้กองทัพไทยจะพร้อมรบแต่ประเทศไทยยังจำเป็นต้องมีรัฐบาลที่มีอำนาจเต็มไม่ใช่รัฐบาลรักษาการ